วันนี้จะมาบอกแบบละเอียดยิบเลยนะครับว่าวิธีการต่างๆมันทำอย่างไรนะครับผมอย่างเช่นพวกเนี่ยผมมีเบิร์กแคมป์ใช่ไหมแต่มันไม่สามารถขายได้นักเตะที่ถูกแบ็คลิสต์ไม่สามารถซื้อขายนักเตะได้นะครับทำอย่างนี้นะครับแล้วเราจะเอานักเตะพวกนี้ไปไหนนะครับ วิธีแรกที่ผมจะแนะนำ
วันนี้นะครับผมมีร้านเติมเกม Fc Mobile ราคาถูกมาแนะนำนะครับร้าน Elastic Shop เลยครับบริการเติมเกมมือถือออนไลน์นะครับราคาถูกนะครับเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับใครสนใจก็มาจัดกันที่ร้าน Elastic Shop ได้เลยนะครับรวดเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายถูกกว่าเติมเอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแอดมินบริการดีมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับมาเติมที่ร้าน Elastic Shop ได้เลยนะครับติดต่อสอบถามได้ทาง แอดไลน์ Elastic Shop นะครับหรือ Facebook Elastic Shop ได้เลยนะครับผมไปจัดกันเยอะๆนะ
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาบอกอ่าวิธีนะครับทำยังไงนะครับเกี่ยวกับนักเตะที่ขายไม่ได้แล้วก็แลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับผมวันนี้นะครับก็มาย้อนวันๆสักหน่อยนะครับหลังจากที่เราเคยลงไปเมื่อหนึ่งปีถึงสองปีที่แล้วนะครับยอดวิวค่อนข้างที่จะดีถึง หนึ่งแสน ซับเออหนึ่งแสนยอดวิวเลยนะครับมีคนดูแทบ หนึ่งแสน เลยโอ้โหก็ดีใจมากๆนะครับสำหรับคลิปนั้นนะครับก็ไม่ได้คิดอะไรอะเราก็ลงไปนะครับแต่ว่ายอดวิวถึง หนึ่งแสน ก็ดีใจมากๆครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาย้อนวันวานบ้างนะครับผม ปีที่แล้วกับปีนี้มันจะเหมือนกันหรือเปล่าวิธีการแลกนักเตะอะไรต่างๆวิธีขายแล้วไปทำอะไรนะครับแล้วก็ขายไม่ได้เนี่ยไปทำอะไรนะครับวันนี้จะมาบอกแบบละเอียดยิบเลยนะครับว่าวิธีการต่างๆมันทำอย่างไรนะครับผม วิธีง่ายๆ basic basic เลยนะครับวิธีแรกนะครับผมวิธีแรกนะครับสำหรับใครที่ไม่ต้องการ ใช้นักเตะนะครับหรือมันเปลืองพื้นที่นะครับ แบบขายไม่ได้อย่างอย่างเช่นพวกเนี่ยผมมีเบิร์กแคมป์ใช่ไหมแต่มันไม่สามารถขายได้นักเตะที่ถูกแบ็คลิสต์ไม่สามารถซื้อขายนักเตะได้นะครับทำอย่างนี้นะครับแล้วเราจะเอานักเตะพวกนี้ไปไหนนะครับ วิธีแรกที่ผมจะแนะนำ อ่าอันนี้วิธีนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำหรอกเพราะว่ามันเปลืองนักเตะนะครับที่ overall เยอะหน่อยนะครับก็นี่ไงครับ เราก็สามารถเอามาเป็น train เป็นการฝึกให้กับตัวอื่นได้นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับ อ่ะเอามาตัวฝึกให้ตัวตัวอื่นแล้วนะครับก็จะเป็นอะไรอะไรต่างๆอะไรพวกนี้นั่นแหละนะครับผมนี่ก็คือวิธีแรกของ การที่เราไม่รู้ว่าจะเอานักเตะไปทำอะไรนะครับ มีนักเตะเยอะนะครับไม่เอาไปทำอะไรหรือ หรือไม่นะครับทุกคนถ้าอยากทุกคนอยากเล่นนะครับอยากเล่น เกี่ยวกับตัวที่ขายไม่ได้อย่างนี้นะครับผมทุกคนเนี่ยก็สามารถเอามาเพิ่มแรงหรือตีบวกได้โดยการเพิ่มแรงหรือตีบวกเนี่ยทุกคนก็จะมีรู้อยู่แล้วแหละเพราะว่ามัน basic basic อยู่แล้วก็ใช้ทางด้านของดูเด็ก ไม่ก็ มาเคลาโน มาเคลาโนเนี่ย เก้าสิบ บวกขึ้นนะครับดูเด็กก็ แปดสิบเก้า ลงไปนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับส่วนใครที่ต้องการใช้นะครับก็สามารถเอามาตีบวกได้ตีบวกได้นะครับส่วน พวกแพ็คอ่าส่วนมากพวกอ่าแพ็คฟรีเนี่ยจะไม่มีขายในตลาดนะครับอย่างเช่นกาก้าต่างๆแบบนี้นะครับผม บางตัวก็มีขายในตลาดนะครับ อ่า ก็จะแนะนำนะครับผม อ่าอย่างเช่นพวกเนี่ยเฮนรี่เคนเอ้ยไม่ใช่อองลีมาติอุสอะไรต่างๆพวกที่เป็นตัวที่แจกฟรีในกิจกรรมนะครับส่วนมากมันจะไม่ขายในตลาดนะครับผมอ่าแล้วก็ส่วนตัวไหนที่ขายได้ ส่วนตัวไหนที่ขายได้นะครับผมอย่างเช่นนะครับเดยองนะครับเรามีเดยองในร่างสมมุติเรามีเดยองในร่างเก้าสิบสามอยู่แล้ว เราอยากอัพขึ้นมาเป็นเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าเราจะทำยังไงนะครับในเมื่อ นักเตะของเราเนี่ยไม่มีมาเชลโน แต่เรามีเงิน เราจะทำยังไงนะครับเราก็มาดูตรงตลาดนะครับว่าในตลาดเนี่ย มีการขายให้เราหรือเปล่า ถ้าในตลาดมีการขายให้เราเช่นเห็นไหมเดยองในร่างนี้นะครับขายอยู่ที่ สามสิบห้าจุดแปดศูนย์ศูนย์ นั่นเองเราก็กดซื้อเลยเราก็กดซื้อเลยครับเรากดซื้อมาซื้อมาเสร็จใช่ไหมเราก็จะได้นักเตะมานะครับผมแล้วเราสมมุติเรามีนักเตะตัวเดิมอยู่แล้วเราก็เอานักเตะตัวเดิมที่ลงอยู่ในสนามนั้นออกไปและเอาตัวที่ซื้อขายได้เข้ามานะครับพอเราซื้อขายได้เข้ามาเสร็จนะครับเราก็ใช้ตัวเก่าที่เรา เขาเรียกว่า จะเพิ่มแรงอ่ะหรือตีบวกแหละเราเอาตัวเก่าไปตีบวกใส่ตัวใหม่เลยครับแล้วเรา แล้วเราก็จะได้เม็ดเขียวในราคาที่ สามสิบเก้า เอ็ม และตีไปเรื่อยๆ สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด เอ็ม อะไรพวกนี้นะครับเป็นเม็ดเขียวเม็ดฟ้าเม็ดม่วงเม็ดแดงเม็ดส้มต่างๆนะครับนี่ก็คือวิธีง่ายที่สุดเลยนะครับผม อ่าวิธีการทำก็ประมาณนี้ทำได้ทุกตัวนะครับสำหรับตัวที่มีขายในตลาดเช่นเจ้าคันเซโลก็มีนะครับบราฮิมมีนะครับดาวิดรายามีแต่ราฟินญาไม่มีนะครับผมในยุคนี้ราฟินญาไม่มีเลยนะครับเพราะเป็นตัวแรงจริงๆนะครับตัวเก่งด้วยนะครับสำหรับราฟินญาเก้าสิบเอ็ดนะครับใครที่ต้องการ หาเนี่ยหาไม่ได้อีกแล้วนะจริงๆเดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับราฟินญานะครับผม ราฟินญาก็จะมีในร่างอื่นนะครับแต่ไม่มีในร่างเก้าสิบเอ็ดนะครับผมเสียดายจริงๆนะครับส่วนใครที่ต้องการใช้ราฟินญาเม็ดส้มนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเราก็ไปเก็บทางด้านของดูเด็กมา เป็นการอัปเกรดทางด้านของราฟินญานะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ดูเด็กไอ้พวกมาเชลาโน่นะครับผมเราก็จะสามารถเล่น ราฟินญาเม็ด ส้มได้แล้วนะครับผม ต้องรอลุ้นนะว่ามีดวงในการตีบวกหรือเปล่านะครับผม <laughs> โอเคนะครับมาดูวิธีต่อไป วิธีนี้ก็คือการแลกเปลี่ยนนะครับ วิธีการแลกเปลี่ยนนะครับก็คนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครไม่ชอบตัวไหนนะครับ สมมุติเราอยากได้วาราน และเรามีทางด้านของเบิร์กแคมป์ที่สามารถขายไม่ได้ กาก้าที่สามารถขายไม่ได้นะครับ แล้วก็มาเรสที่สามารถขายไม่ได้นะครับ อ่าแล้วเราก็ตามข้อเสนอนี้เลยครับ เราทำตามข้อเสนอนี้ให้ครบนะครับ แล้วก็เนี่ยครับเราก็สามารถแลกตัวนักเตะที่เราอยากได้แล้วนะครับผมโดยการที่เอานักเตะที่ไม่อยากได้หรือขายไม่ได้เนี่ยเอามาแลกนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือวิธีง่ายๆมากๆนะครับ เราก็สามารถทำทำได้ทุกตัวนะครับ เช่นเบลลี่ก็ทำได้นะครับผม ตัวต่างๆนะครับ แวนเดอร์ซอนก็ได้นะครับ อ่าส่วนของกิจกรรมใหม่ก็ได้นะครับผมในกิจกรรมนี้ แปดสิบ บวกนะครับแล้วก็เพิ่มไปนะครับเราอยากเปิดแพ็คไหนเราก็เพิ่มได้นะครับ โดย กิจกรรมนั้นก็คือตัวนักเตะที่ขายไม่ได้ก็สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับอย่างนี้เห็นไหม ตามข้อเสนอครับ ถ้าข้อเสนอมันโอเคกับตัวนักเตะที่เรามีเนี่ยมันก็สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับผมโอเคนะครับผมทุกทุกกิจกรรมนะ แต่ มันจะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับผมที่เราไม่สามารถ แลกได้นั่นก็คือกิจกรรมเงิน กิจกรรมเงินเนี่ยมันจะเข้าบางอีเวนต์บางครั้งบางคราวที่มันเข้ามานะครับ นั่นก็คือการ แลกเงินนะครับ เอาตัวนักเตะของเราไปแลกเงินนะครับ ในบางกิจกรรมมันก็จะสามารถเอาตัว ที่ไม่สามารถขายได้แลกได้ในบางครั้งนะครับ ส่วนมากส่วนมากจะน้อยมากนะครับ ที่จะเห็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเอาเป็นตัวนักเตะที่ในตลาดเนี่ยล้นตลาดมานะครับ แล้วก็สามารถเอามาแลกได้นะครับผม โอเคนะ ประมาณนี้นะครับผมนะ อย่างเช่นเราอยากได้นี่เราก็กดไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับผม โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับความรู้แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจผมเมื่อคืนนะครับ ผมก็ปลอดภัยแล้วนะครับ ผมก็ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่คอยติดตามผมมานะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยว ใครอยากเล่นกับผมนะครับ สามารถคอมเมนต์มาไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม แล้วก็ใครต้องการที่ผมทำอะไรเกี่ยวกับ FC อีกนะครับ เรื่องของการเติมเนี่ยเดี๋ยว มีแน่นอนนะครับ รอติดตามนะครับ เรื่องของ part อะไรต่างๆนะครับผม เรื่องของกิจกรรมต่างๆ ก็เริ่มจะ คืบหน้าแล้วนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมของโลกคู่ขนานนะครับ ของทางด้านของ เอ่อวานนิสเตอรอยนะครับผม ก็ตอนนี้เก็บมาได้แล้ว หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ เหลืออีก สี่ร้อย นะครับผมถึงจะได้ของเราวานนิสเตอรอยนะครับผมรอติดตามชมกันนะครับว่ามีรีวิวแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวานนิสเตอรอยในร่างนี้ครับ ในเรื่องของ อี พี ต่อไปนะครับ ไว้เจอกันครับผม เดี๋ยว เรื่องของเพื่อนอะไรต่างๆนะครับ ถ้าคอมเมนต์มาชื่อว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมรับแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม โอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ